อุ้ยตายแล้วบี้เขาแบนไปนี่
ตายตายตาย
ไส้ทะลักเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาดิ
แบมือลูกแบมือ
ใช่ค่ะแล้วให้หนูจับได้ไง
เดียเดีย เดียเร็ว ดิวเขาบีบแรงไปหน่อย
เมื่อกี้ที่เราจับอะมันเหมือนมันขยับเลยอะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมีแผนแกล้งเพื่อนใหม่นั่นก็คือเดียดิวนะคะ คือเราจะแกล้งให้เขาปิดตาคลำของค่ะ ซึ่งแบบว่าคนอื่นเนี่ยก็จะเปิดตาหมดเลยมีแค่เดียดิวที่ปิดตาแล้วเราก็จะบิ้วเขาว่าแบบว่าว้ายมันน่ากลัวมากเลยอีวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะดูซิว่ามันจะแบบว่าอุ้ยมันกัดฉันอะไรเงี้ยดูซิว่าเขาจะกลัวไหมนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้
วันนี้เรามีผ้าปิดตาแบบนี้เราจะมานอนกันอ่ะไม่ใช่
ไม่ใช่วันนี้จะมาเล่นเกมมี challenge ให้สนุกสนุกนะคะอ่ะเราก็เรียงตามลำดับก่อนนี่คือเรียงตามอาวุโสไม่ใช่ว่าเกิดก่อนหลังแต่ว่าอาวุโสว่าใครมาถ่ายคลิป
อ่า
YouTube ก่อนก็เริ่มตั้งแต่
หนูนี่ถ่ายตั้งแต่เกิดเลย
พริม อ่ะแล้วก็มีนาดาหนูดีฟูฟิล ดิวแล้วก็เดียนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะเล่นเกมอะไรกันเด็กๆรู้ไหมคะ
เย่ ไม่รู้ค่ะ
อ่ะมีภาพปิดตาเราก็จะให้ปิดตาคลำของอ่า
อ่า
แล้วก็
แสดงว่ามันต้องไม่ธรรมดา
เราก็ให้คำมาทีละคนทีละคนแล้วก็ดูว่ามันคืออะไรสมมุติว่าเรารู้แล้วว่าคืออะไรสมมติพิมพ์จับไปพิมพ์รู้แล้วว่าคืออะไรแต่พิมพ์อย่าเพิ่งบอกนะเพราะเดี๋ยวเราจะให้ตอบทีหลังเพราะว่าถ้าพิมพ์บอกอ่ะคนข้างหลังจะรู้หมดเลยเข้าใจป่ะโอเคเข้าใจกติกานะคะ
ว้า ค่ะ
ตาเลยค่ะ
ปิดตาเลย
โอ๊ย
แต่หนูว่าปิดอย่างนี้น่าจะง่ายกว่าน่าไม่รู้อ่ะ
โอ๊ย เดี๋ยวหนูต้องเว้นช่องหายใจ
ยูจะยูทำยังไงหนูจะยูจะปิดจมูก
ปิดก่อนปิดก่อนนะคะทุกคนปิดก่อน
ปิดยางปิดยาง
ปิดแล้ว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  ปิดทุกคนนะ
ปิดนะปิดนะ
ทุกคนปิดแล้วปิดแล้วครูพิวปิดแล้วนะปิดแล้วโอเค
ไปแล้วค่ะ
เดี๋ยวเดียวมาอย่าเพิ่งมองเห็นอะไรนะเห็นเปล่า
ไม่เห็น
เดี๋ยวไม่สนุกนะโอเค อ่ะเดี๋ยวจะเริ่มที่พิมพ์ก่อนนะเริ่มที่พิมพ์ก่อน
อ่า
อ่ะพิมพ์ เป็นยังไง ทำไมอ่ะ
อะไรอ่ะ
ห้ามเปิดดูนะห้ามเปิดดูทุกคนปิดตาไว้
อีอะไรอ่ะ
อย่าเปิดตานะห้ามเปิดตานะ
เฮ้ยอะไรอ่ะไม่รู้มันคืออะไรอ่ะมันนิ่มมากเลยว้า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 ยพี่
อ่ะพอพอต่อไป
พอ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 ต่อไปนาดานาดา
เฮ้ย อะไรอ่ะ
อันนั้น
มันนิ่มมันนิ่ม มันนิ่มมันแบบเด้งๆอ่ะไอ้เหี้ย
พอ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 
พอแล้วพอพอพออ่ะต่อไปหนูดี
เฮ้ยทำไมมันขยับได้อ่ะ
อ่ะอ่ะพอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันตายอ่ะแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวมันตายมันมัน
มันมีชีวิตเหรอ
มันแบบมันเลือดมันเด้งๆอ่ะ
อ่ะอ่ะพอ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 อ่ะต่อไปนี่ใครดิวอ่ะดิวเอามือมา
มันมีชีวิตเหรอคะ
อ่ะจับ
จับอะไรอะ
จับข้างหน้าเนี่ยค่ะจะได้รู้ว่ามันคืออะไรคำ
เดี๋ยวว่า เดี๋ยวว่า
อยู่ขยับอ่ะ
พอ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 
อ่ะพอพออีกคนนึง
ไหนคะเอ้ยเดี๋ยว
เนี่ยข้างหน้าจับไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราพิมพ์เดินได้ไงพิมพ์ปิดตาพิมพ์
ไหนคะ
อะไรก็เรามาหาเธอไง
ไม่ไม่ไม่
ตัวอะไร
ตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไร
หนูคิดว่ามันไม่มีชีวิต
อ่า
ใช่คิดว่ามันไม่มีชีวิตแต่ว่ามันคือสัตว์
มันคืออะไรอ่ะต้องทายให้ถูกนะอ่ะพอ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 เดี๋ยวเพิ่งเปิดตานะทุกคนเข้าที่
อ่ะเปิดตาได้
อะไรสักอย่าง
เปิดตาได้
โอ้แสงสว่าง
อ่ะ
โอ้ยแสง
อยู่
ข้อแรกนะ
อ่ะถามจากข้างหลังมาดีกว่า
ง่ายๆอ่ะเดี๋ยวเราจะถามไล่มาจากคนคนคนท้ายสุดนะคะคิดว่ามันคืออะไร
มันต้องเป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง
เป็นสัตว์เหรอ
แบบเป็นแมลงที่แบบ ลื
แมลง่
นๆนุ่มๆเหมือนเหมือนเหมือนคล้ายๆผิวกบอะ
เฮ้ยกบ
แมลงตกลงว่ากบหรือแมลงหรืออะไร
มันนุ่มๆ กบกบ
กบ
กบ
กบแบบ
แล้วหนูไม่กลัวกบเหรอ
ไม่กลัวกบ
โอ้ไม่กลัว
คนนี้เขาเลี้ยงสัตว์เยอะอ่ะคิดว่ากบตายยัง คิดว่ามันตายยัง
ช่วงมันตาน่าจะตายแล้วค่ะมัน
กบที่ตายแล้วป้ากวางเอากบ
ดู
โอ้ยปากกอดมาก
ที่ตายแล้วมา ป้ากวางโหดมาก
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายน้องน้องน้องมีชีวิต
อ่ะกบ กบมีชีวิตอ่ะดิวว่า
หนูคิดว่ามันอาจจะเป็นอาหารที่แช่เย็นนะคะ
อาหารที่แช่เย็นคือ
อย่างไข่เจียวหรือแบบ
เดียว
เอาไข่อาหารค้างค้างวันอย่างเงี้ยเหรอ
ที่มันเย็นๆนุ่มๆไงนุ่มๆแบบนุ่มๆอ่ะ
กินเหลืออ่ะไข่เจียวที่กินเหลือแล้วไปแช่ตู้เย็นเงี้ยเหรอ อ๋ออ่ะ อ่ะแล้วนี่ว่าอะไรอ่ะกูคิดว่า
หนูว่ามันแบบมีความรู้สึกแบบหนังๆนะคะไม่ใช่แบบไม่ใช่หนังแบบอย่างเงี้ย
หนังวัว
ไม่ใช่มันเป็นเหมือนแบบพวกหนังแบบเนื้อไก่อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบ
หนังไก่เหรอ
ที่ที่มันยังไม่ได้ต้มหรือทอดที่มันแบบเหมือนแบบสีชมพูอ่อนๆอย่างนั้นเลยอะค่ะที่แบบดิบๆอ่าค่ะ
อ๋อ อ๋อเหมือนเนื้อไก่ดิบอ่ะ ว่าว่าอะไรคะ
หนูคิดว่ามันคงเป็น หนังงู
หนังงู อ่ะนาดาว่าเป็นอะไร
สลามค่ะ
สลามพิมพ์อ่ะ
หนูว่าเป็นกบอ่ะ
เป็นกบ
อุ้ยอยากเจอกบ
อ่า เฉลยเลยใช่ไหม
อ่ะยังไม่เฉลยยังไม่เฉลยอ่ะไปโจทย์ต่อไปดีกว่า
เดี๋ยวจะเฉลยนะ จบข้อต่อไปอ่ะปิดตา
อุ้ย อยากเจอกบมากเลย
อ่าอ่า
อยากเจอกบ
มาปิดตาปิดตาทุกคนปิดตา
เราให้เขาไปพักก่อนหนึ่งสองสาม
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่เอาแม่
อะไรอ่ะ
อีมันเฮ้ยมันเปียก
อ่ะพอแล้ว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 อ่ะนาดานาดา
พอพอพอนิดเดียวพอ
มันเปียกเหรอ
คนละนิด
เฮ้ยมันมีกลิ่นอ่ะมันมีกลิ่น
อะไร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  อ่ะพอแล้วพอแล้วพอแล้วอ่ะหนูดีหนูดีหนูดีพอพอพอหนูดี
มันเหมือนมันเหมือนอันที่แล้วเลยอ่ะ ชีส
มันเร็วๆเด้งๆอ่ะ
เร็วเร็วแป้งแป้งอ่ะอ่ะมา
พอพอพออย่า
เด้งๆค่ะเด้งๆ
อ่ะพอพอพออ่ะ
จับเยอะอย่าจับเยอะเดี๋ยวมันตายเดี๋ยวมันตาย
เดียเดียเดีย
เดี๋ยวมันตายระวังมันตายเบา
ระวังมันตายเบาๆมือนะสงสารมัน
มันมันดูมัน มันเหมือนวุ้น
เร็ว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  อ่ะพอแล้ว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 
ๆเบาๆอย่าจับแรงจับแรง
อ่ะดิวไอ้เดียโอ้ยเรียกผิดเรียกถูกจับไปเลยค่ะจับไปเลยแต่ว่าเบาๆนะเดี๋ยวเขาตาย เออเออเออไม่มีเสียงอะไรเลย ได้ยังได้ยัง
ได้ยังได้
อ่ะพอพอโอเค
อ่ะเปิดตาได้
อ่ะเปิดตาได้
เลยเหรอคะ
ไม่ใช่สัตว์แน่นอน
ไม่ใช่สัตว์อันนี้ไม่ใช่สัตว์แน่นอน
หลอกกันแล้วเนี่ย
อ่ะหนูว่าคืออะไร
วุ้นเจลลี่สีแดงที่มันเป็นน้ำน้ำใช่ไหมคะแบบวุ้นเจลลี่
แล้วไปดูเห็นสีด้วยอ่ะ
ไม่หนูเดาเพราะว่าปกติเจลลี่สีแดงมันจะเป็นเจลลี่สีแดงที่คล้ายๆแบบนุ่มๆที่มันแบบ
อ๋ออ่ะอ่ะ
วุ้นเหมือนกันค่ะ
คิดว่าเป็นวุ้นอ่ะ
หนูว่าสลาม
หนูว่าสลามหนูดี
สลาม
สลามนาดา
เยลลี่เพราะมันมีกลิ่นค่ะ
เยลลี่เพราะมันมีกลิ่นพิม
ว่าเป็นหนังงูอ่ะ
คนละข้อหรือเปล่าคนละข้อแล้วอ่ะโอเคเดี๋ยวมาเฉลยอ่ะข้อต่อไปปิดตา อ่ะพิมพ์
เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ
พี่อยากกินนะ
ไอ้มันมันเป็นขนขนน่ะ
มันเป็นขนขนอ่ะพอพอพอนาดา
ต้องไม่ใช่สัตว์มันต้องไม่ใช่สัตว์
ขนจริง
ขนอ่ะ
ต้องไม่ใช่
ดูดี
เฮ้ยแหลมมากเลย
อ่ะ
ขนแต่ว่ามันแปลก
มันแปลกๆอ่ะ อันนี้อะไรอาจับ ฮืออะไรฮืออ่ะเดีย นี่อยู่นี่ลูก อ่ะจับดูจับดู
หนูมีสิทธิ์รู้ว่ามันคืออะไร
หนูรู้แล้วเหรอหนูรู้แล้วอ่ะหนูรู้แล้วอ่ะไป เปิดตา
เปิดตาได้
อ่ะหนูว่าอะไร
มันคือผลไม้ชนิดหนึ่งมันเรียกว่าอะไรไม่รู้แต่ว่ามันเป็น
มันเรียกว่าอะไรไม่รู้
มันมันใช่อีวีกีวีหรือเปล่า
อ๋อกีวีอ๋ออีวีอ่ะโอเค
อาจจะเป็นผลไม้ที่เหมือนเป็นวงกลมเล็กๆเหมือนโคโค่นัทก็ได้
โคโค่นัทอ๋อมะพร้าว
แต่เป็นลูกเล็ก
มะพร้าวลูกเล็ก
เฮ้ยเล็กเหรอ
มะพร้าวลูกเล็กโอเค
อ๋อไม่หนูจำผิด
ฟูฟิล
อาจจะเป็นตุ๊กตาที่ตัดออกมาทำให้เป็นกลมๆมันแบบขนนิ่มๆ
ขาตุ๊กตาอย่างนี้เหรออ่าดูดี
เหมือนกระบองเพชร
เหมือนกระบองเพชรนาดา
เออหนู ไม่มีไอเดีย
หนูไม่รู้
หนูนึกว่ามันเป็นแมลงอันนี้ที่มันไปหมุนขี้วัวขี้ม้า
แมลงอะไรมันจะใหญ่อย่างนั้น
ไม่ใช่แมลงไอ้แมลงกุจีอะค่ะ
อ๋อแมงกุจีแมงกุจีมันน่าจะตัวเล็กหรือเปล่าลูกอ่ะโอเคข้อต่อไปอ่ะพี่พิมพ์
ว้ายเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอีนอนนอนนอนนี่
อ่ะ นาดา
นาดาให้เป็นหนอน
อย่าพูดสิอย่าพูดชื่อมัน
มันเหมือนหนอนจริงนะ
อ่ะอ่ะต่อไปอยู่ดี
เฮ้ยมันเปียกๆอ่ะ
เออพอแล้วพอแล้วอย่าพูดมากอ่ะ
มันแปลกๆมันเย็นๆนะ
อ่ะโอเคเขาอ่ะดิวดิว
ทำไมมีคนเอาน้ำมาราดมือหนู
อ่ะพอ
อ่ะพอพออ่ะเดีย
มันดิ้นไหมมันดิ้นไหม
มันคืออะไร
พอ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 
พอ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 อ่ะเอาไปซ่อนเอาไปซ่อนหนูรู้ไหมคืออะไรหนูมีการดมด้วย
มัน มันมันเหมือนมันกลิ่นเหมือนบัวลอยเลยอะ
กินเหมือนบัวลอยแต่มันใช่ไหมล่ะจับดูอ่ะ
เหมือน มันไม่ใช่มันไม่ใช่บัวลอยแต่มันคล้ายๆบัวลอยแต่หนูแต่หนูจำชื่อมันไม่ได้
โอเคค่ะอ่ะ
อาจจะเป็นหางจระเข้เหมือนไอ้ต้นไม้ต้นไม้อันนั้นนะคะที่
อ๋อว่านหาง
ว่านหางจระเข้
อ๋อใช่
จระเข้
ตกใจนึกว่าหางจระเข้อ่ะฟูฟิล
หนูรู้สึกถึงข้าวเหนียวมูนค่ะไอ้ที่มันข้าวเหนียวหวานๆแล้วก็น้ำเปียกี
ข้าวเหนียวมูนอ๋อ หนูด
หนอนที่มีกลิ่นเฉาก๊วย
อะไรมีขนมกล้วยอ่ะนาดา
ๆหนอนแช่กะทิเอาละ
นอนแจ็คอันนี้โอ้โหอร่อยแน่นอนพริม
หนูคิดว่ามันเป็นแบบเหมือนไอเนี่ยไอตัวที่มันอยู่ในใบไม้อะค่ะสีดำๆเล็กๆๆๆที่เป็นเออนั่นแหละนั่นแหละ
หนอนชาเขียว
หนอนใบไม้
อ่ะข้อต่อไป
อ่ะข้อต่อไป
เดี๋ยวมาเฉลยกันทีเดียว
ใส่
ข้อต่อไปอ่ะพริมก่อน
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยมันว้ายว้ายว้ายมันขยับว้าย
อ่ะพอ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  โอ้ยโอ้ยนาดาใจเย็นเย็น
มันเหมือนหนอนอ่ะ
ใจเย็นใจเย็น
น่ากลัวหนูไม่จับนะหนูกลัวไม่กลัวหนอน
มีใครกลัวหนอนไหมมีใครกลัวหนอนไหม
นาดาเขาไม่จับแล้ว
หนูไม่เอาหนูไม่จับ
ถ้ามันไม่ใช่ดุถ้ามันไม่ใช่
เขาไม่ยอมจับ
โอ๊ยน่ากลัว
อ่ะอ่ะฟูฟิล ตายแล้วอ่ะอ่ะ
มันคืออะไรหนูไม่กล้าจับแล้วอะ
อ่ะเร็วเร็วเร็วแบมือเดี๋ยววางให้อันนี้ใคร
อ่ะแบมือก่อนแบมือแบมือเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
เดีย
ดิว
ดิวอ่ะ
จับเลยลูก
จับเขาสิว้ายโอ้สงสารเขาเร็วเร็วจับดีๆ
อุ้ยนุ่มดิ
อ่ะพอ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 
พอแล้วอุ้ยตายแล้วบี้เขาแบนเลยนี่
ตายตายตาย
ไส้ทะลักเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาดิ
แบมือลูกแบมือ
เดียเดีย
ใช่ค่ะแล้วให้หนูจับได้ไง
เดียเร็ว ดิวเขาบีบแรงไปหน่อย
เมื่อกี้ที่เราจับอะมันเหมือนมันขยับเลยอะ
ดิวทารุณกรรมสัตว์เหรอ
มันเป็นหนอนอะ
โอ๊ยพอแล้วโอ้เขาดิ้นตกลงมาเลย
ไม่ไม่มีคนดึงแน่นอนมันไม่ขยับ
อ่ะอ่ะอ่ะตาได้เปิดตาได้
อืม
เฮ้ยมันคืออะไรมันคืออะไร
แย่แย่ว่ะมันแบบมันขนลุกเลยอ่ะ มันมันน่าจะเป็นเนื้อ
เนื้อเหรอ
แบบเนื้อที่ที่เขาหั่นเป็น
เนื้ออ๋อเป็นเส้นอย่างนี้เหรอ
เพราะว่า เพราะว่าหนอนมันจะเป็นกลมๆแต่ว่านี่มันเป็นแบบแบนๆแล้วก็มีเป็นแบบเหมือนโดนตัดไปข้างล่าง
เหรอโอ้โห
อืม
ใจใส่รายใส่ใจรายละเอียดอะ
อาจจะเป็นหมึกหรือหางหมึกอะค่ะหรือ
ปลาหมึกเหรอ
ใช่
อ๋อคิดว่าเป็นปลาหมึก
อ๋อปลาหมึกอ่ะ
เยลลี่ค่ะเยลลี่ที่แบบยาวๆอะไรเงี้ยแล้วตัดออกมา
เยลลี่ อ๋อหนูดี
เอออาจจะ สไลม์ที่แข็ง
สลามที่แข็งนาดา
หนอน
หนอนนาดากรีดไม่ยอมจับ
หนูก็ว่ามันเป็นแบบหนอนแบบยาวๆอย่างเงี้ยน่ากลัวมากเลยอะ
อ๋อโอเคข้อต่อไปข้อสุดท้ายแล้วใช่ไหม
อ่ะข้อต่อไป ข้อสุดท้ายแล้ว
กลัวสิจับข้างล่างมีแต่ของแปลกๆอะ
อ่ะปิดตาค่ะ อ่ะพิมพ์ก่อน
เฮ้ย
อะไร
มันอีมันขี้เลยอะ
เฮ้ยอย่าพูดสิเขาจะเอาอื้อมาเหรอเออเอานาดา
อะไรวะ
อะไรวะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะหนูดี
ทำไม
ทำไมมันแย่ๆอ่ะ
หนูดี
มันแย่ๆอ่ะ
อ่ะอ่ะ
มันเหมือนเอาจริงๆคือเหมือนอื้อเลยเหรอแบบความรู้สึกมันใช่
เหมือนขี้เลยอ่ะ
เออเดี๋ยวอย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูดอ่ะ ดิวเอ้ยไม่ใช่เออดิวถูกแล้วเอามือมานี่ดิวหาไม่เจอตลอดเลยนี่
จับไปเลย
อี
เออ
นี่
อ่ะพอพอพอ
พอพอพอ
อย่าเพิ่งดมอย่าเพิ่งดม
อย่าเพิ่งดมนะอย่าเพิ่งดมนะเดี๋ยวเป็นลมอ่ะเดียเอามือออกมา
เดี๋ยวเป็นลมเดี๋ยวเป็นลม
หนูได้กลิ่นหนูได้กลิ่นอะแต่ว่า
ข้างหน้า
อิว
อิวแบมือไว้นะเดี๋ยวเลอะเสื้อ
มันมันมันกลิ่นเหมือนอาหารแมวกับอาหารหมามากเลยอะ
อ่ะแมวเลือนนะ
เหมือนอาหารเลีย
อ่ะ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ใช่ ใช่ ใช่แน่ๆใช่แน่
ใช่ อ่ะคิดว่าอะไร
ๆอาหารแมวเลีย
อาหารแมวเลีย
กับ ใช่
อ่ะ
หรือ
เดี๋ยวดิมอง
ใช่อาหารแมวเลียใช่อาหารแมวเลีย
ดิมองนิ้วตัวเองก่อน
เดียวว่าอะไร
อาจจะเป็นแป้งเวลาแป้งนุ่ม
แป้งเละๆหรออ่ะเฉลยเฉลยอยากรู้ไหมใครทายถูกบ้าง ใครทายผิดต้องโดนลงโทษนะ
ๆฮะโอ้ยไม่บอกกันก่อน
เออแต่ว่าไม่มีเฉลยถูกผิดเพราะว่าเราแกล้งเพื่อน
เย้
คือจะบอกว่าที่ให้จับอ่ะคนอื่นเขาเปิดตากันหมดเลย
ใช่
หนูว่าเลย
โอ้
แล้วก็พิมพ์แบบโป๊ะแตกตลอดเลยเดินมาตลอดเลยจนเดียบอกว่า
เออ
ไม่แล้วตอน
เออดิวบอกว่าเฮ้ยทำไมพิมพ์เดินมาได้ถ้าปิดตาอยู่
ไม่แล้วมีอยู่ตอนหนึ่งที่ดิวกำลังจับแล้วหนูแบบอีหนูก็คิดในใจว่าเอ้าแล้วเรารู้ได้ไงว่าเขาจับอะไร
เออ เออใช่เนี่ยแม่บอกว่า นี่โป๊ะแตกตลอด
ไม่ ไม่แล้วคือปัญหาคืออีทุกรอบเลย
ใช่พิมพ์อ่ะเหมือนพิมพ์เห็นไงเขาเขาเห็นเขา
จับอะไรก็อื้อ
ก็พยายามบิวเพื่อนไง
ก็เลย
รู้เหรอเจเดียรู้เลยเหรอโดนแกล้ง
ไม่ไม่ได้
มันมันรู้สึกเพราะว่า
ไม่แล้วก็บอกว่าเป็นสัตว์เป็นสัตว์จับแล้วอืมวุ้น
เออแล้วก็
ไม่จริงๆแกล้งเหมือนสัตว์แต่นี่ไม่กลัวสัตว์เลยใช่ไหมอ่ะเดีย
ใช่ เขาไม่กลัวสัตว์เฉลยก็เป็นดังที่เห็นนี้นะคะซึ่งเราแกล้งเพื่อนไม่ค่อยสำเร็จเพราะเพื่อนไม่ค่อยกลัวเลยอ่ะ
จับแบบนะคะ
เออแล้วแบบว่าเขาต้องการให้เหมือนกับเป็นสัตว์จริงๆด้วยเขาบอกเขาอยากรอเล่นแต่กบเนี่ยน่าจะเอากบมาจริงๆงี้ไง
อันไหนเหมือนกบนะอันไหนเหมือนกบนะ
อัน
หนังไก่อ่ะ
ไก่ใช่ไหมไก่
แรก
หนังเนื้อไก่อ่ะเออนี่ก็ไม่กล้าไงเอาแค่นี้พอค่ะป้าก็ไม่กล้า
เออ
<laughs> เขาไม่กลัวอ่ะถือว่าภารกิจในการแกล้งค่อนข้างเฟลค่ะ
โอ้
เอ้ย
ย
คลิปนี้ก็เป็นการต้อนรับเพื่อนใหม่เล็กๆน้อยๆลากันไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
เย้ บ๊ายบาย